อ่าวันนี้นะครับเราก็จะนะครับมาแนะนำเกษตรกรหรือหมอเนี่ยนะครับเรียกหมอมาตรวจระบบสืบพันธุ์เนี่ยนะครับเขาจะต้องดูอะไรยังไงบ้างนะครับถ้าตัวเกษตรกรเองสามารถดูความดีของช่วงท้ายของเขานะครับดูเยื่อเมือกว่ามีคราบหนองมีผื่นมีอะไรต่างๆไหมนะครับถ้ามีมีคราบหนองมีผื่นมีอะไรต่างๆเยอะเกินไปก็อาจจะบ่งว่ามีความผิดปกติมีการติดเชื้ออยู่หรือสีเยื่อเมือกที่นะครับแดงหรือจืดจางเกินไปก็จะเป็นบ่งถึงความผิดปกติของมดลูกนะครับถ้าสีชมพูเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือสุขภาพค่อนข้างโอเคนะครับในส่วนของการตรวจทุกวันนี้ก็ยังมีการใช้อัลตราซาวด์ในการตรวจประเมินนะครับระบบสืบพันธุ์ นะครับทุกวันนี้นะครับมี อัลตราซาวด์ที่เป็นนะครับ portable มากขึ้นเรื่อยๆหมอเองก็จะมีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือในการมาตรวจนะครับก็จะใส่คลื่นเสียงนะครับอันนี้เวลาตรวจก็จะเป็นหน้าตานะครับคอมดลูกก็จะเป็นประมาณนี้นี่คอมดลูกเฟบนะครับเดี๋ยว คอมดลูกนะครับเราก็จะเห็นเป็น flow เป็นหลืบนะครับว่าเอ๊ะไม่มีคราบหนองไม่มีความผิดปกติไปที่ปีกมดลูก เราก็จะมีเห็นว่าเออถ้ามันมีการตั้งท้องมีอะไรปีกมดลูกก็จะมีการขยายตัวมีน้ำสีดำๆที่อยู่ภายในนะครับอย่างตัวนี้เราจะเห็นมีน้ำนิดหน่อยแล้วก็แต่ว่ามีคราบสกปรกที่อยู่ใน มดลูกนะครับตัวนี้ก็มดลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับทั้งซ้ายและขวาเราจะเจออย่างนั้น นะครับนี่คือเป็นการตรวจถ้ามีการตั้งท้องก็จะมีน้ำในมดลูกมากขึ้นแล้วก็มีอาจจะมีถุงรกและมีตัวอ่อนขึ้นอยู่กับอายุของการตั้งท้อง ไปที่รังไข่นะครับรังไข่ก็จะมีสองข้างอันนี้เราจะเจอว่านะครับข้างขวาเนี่ยก็จะมีหมอก็จะตรวจดูมีขนาดใหญ่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหนึ่ง สอง สามก็ไซส์ประมาณสี่คูณสามเซนคูณหนึ่งคูณสองเซนนะครับก็เดี๋ยวนี้เราก็จะเจอนี่อันนี้สีดำๆนี้คือที่อยู่ในรังไข่คือเป็นฟอลลิเคิลนะครับที่จะมีอยู่ในวงรอบนี้ใบนี้นะครับก็ถ้ามีเป็นช่วงของการเป็นสัดก็จะมีใบนี้โดดๆอยู่ใบหนึ่งถึงสองใบก็ไซส์ก็ประมาณสักหนึ่งเซน หนึ่งจุดห้า ไปจนถึงสองเซนนะครับพวกนี้ก็จะเป็นช่วงของการที่จะแสดงการเป็นสัดแล้วก็นะครับเป็นช่วงของการที่จะนะครับบ่งชี้ถึงการภาวะใกล้ตกไข่ได้จากขนาดของเขาด้วยส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมีในส่วนของรังไข่เองก็จะมีตัว CL พบ CL หรือพบฟอลลิเคิลที่อยู่ในรังไข่ได้นะครับหรือถ้ามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันจะมีรังไข่อีกด้านซ้าย รังไข่ด้านซ้ายนี่คือรังไข่ด้านซ้ายนะครับอันนี้รังไข่ด้านซ้ายไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะครับจริงๆตัวนี้เมื่อกี้เราก็จะพบว่ามันมีฟอลลิเคิลใบใหญ่แล้วก็มี CL ที่ทำงานอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับพวกนี้ก็บ่งถึงว่าวัวตัวนี้มีวงรอบการเป็นสัด นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการตรวจระบบสืบพันธุ์ว่าอ๋อตัวนี้รังไข่ยังทำงานดีอยู่นะแต่ว่ามีปัญหาเรื่องนะครับมดลูกอักเสบอ่อนๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นซึ่งก็จะเป็นตัวช่วยนะครับพ่อแม่พี่น้องได้ในการตรวจประเมินระบบสืบพันธุ์